สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เช้าแห่งฝนตกนะคะ ในวันนี้นั่นเองนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตามทุกๆช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยเช่นกันค่ะ ในวันนี้มาเช็คพลังงานของทุกคนเหมือนเดิม มาดูซิว่าพลังงานของทุกคนวันนี้เป็นยังไงบ้างไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนมาเช็คเพื่อเป็นกำลังใจ สร้างภูมิคุ้มกันจิตใจของเราให้มีความสุขให้มีพลังงานในทุกๆวันขับเคลื่อนด้วยพลังบวกสิ่งดีๆ แรงบันดาลใจแล้วก็ passion ในทุกๆวันนะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนในวันนี้ตอนนี้คะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ พลังงานของทุกๆคนเป็นยังไงบ้าง อะไรจะเกิดขึ้นนะ หนึ่งไม้เท้านะคะ พลังงานของทุกคนเป็นยังไงบ้าง Ace of Wands Seven of Pentacles นะคะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ Four of Wands ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แรงบันดาลใจพลังใจของคุณเกิดขึ้นแล้ว บางสิ่งบางอย่างที่ต้องรอคอย บางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลา แล้วก็ใช้แรงบันดาลใจใช้พลังในการขับเคลื่อนการสร้างนะคะ สร้างความสุข สร้างความสนุกสนานในชีวิต ความกระตือรือร้น แล้วก็พลังใจที่คุณจะสร้างความมั่นคง แล้วก็ความมั่งคั่งในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านต้องจุดประกายความฝันของตัวเองหน่อย จุดประกายไอเดีย จุดประกายพลังงานบวกๆ inspiration ข้างใน บางทีก็จะรู้สึกว่ามันเดิมๆ มันทรงๆ หรือว่าจะต้องหาอะไรบางสิ่งบางอย่างกระตุ้นให้ตัวเราเองมีจิตใจมีพลังใจที่ดี มีการตื่นเต้น มีพลังตื่นเต้น มีการกระตือรือร้นนะคะ motivate ตัวเองในทิศทางที่เป็นพลังงานบวกนั่นเอง ถึงแม้ว่าวันนี้บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะ แต่ใจพลังใจแล้วก็ร่างกายมันรู้สึกกระชุ่มกระชวย แล้วก็มีแรงมีพลังงานอย่างไรบอกไม่ถูก นั่นคือพลังงานสัญญาณที่คุณกำลังพบเจอสิ่งใหม่ๆ เพราะอีกไม่นานนี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าพลังงานของคุณดีมากๆ เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเติบโตเรื่องของการงานธุรกิจ มีไฟมีพลังเรื่องของการขยับขยายหน้าที่การงานนะคะ กิจการ ต่างๆในเรื่องของธุรกิจนั่นเอง แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ออกเดท พบเจอพูดคุยกับใครใหม่ๆ ได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ 4 ไม้เท้า Four of Wands นั่นก็หมายถึงว่าความมั่นคงนะคะ การแต่งงานสร้างครอบครัว การนัดเจอพบรักพบเดท ได้พบเจอเรื่องราวการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย ก็บางท่านอาจจะได้เฉลิมฉลองกับเพื่อนก็ได้ หรือว่ากับครอบครัวก็ได้เช่นกัน แต่ก็เป็นความมั่นคง แล้วก็การเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองบางท่านมีเกณฑ์ได้วางแผนอนาคตร่วมกันกับคนที่คุยเขาเรียกว่าเห็นช่องทางหรือว่ากำลังมีช่วงเวลาแห่งความสุขกันนั่นเองค่ะ เห็นการใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันรู้สึก มันเริ่มมั่นคงขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ อะไรบางอย่างมันก็อาจจะรู้สึกว่านิ่งๆต้องรอคอย เชื่อว่าคุณเข้าใจว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอเลยนะคะ เรามาดูอีกว่าไพ่อยากจะบอกอะไร The High Priestess ค่ะ ใช้สัญชาตญาณความรู้สึกในตัวตนของคุณที่คุณจะได้ ใช้การตัดสินใจหรือว่าการหยั่งรู้บางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น 6 ดาบ The Magician อะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่า ทำให้ คิดมาก ทำให้ลังเล ทำให้จิตใจนั้นตัดสินใจอะไรไม่ถูกเลย ใช้ความรู้สึกสัญชาตญาณแรกของคุณ เช่นวันนี้รู้สึกไม่อยากออกไปไหน อ่ะก็ไม่ไปไหน ลองอยู่บ้านซิ ลองทำนู่นทำนี่ซิ แต่ถ้าใจสัญชาตญาณบอกว่ารู้สึกอยากที่จะไปตรงนี้เหลือเกิน อ่ะก็ออกไป ออกไปซิ ว่าสัญชาตญาณอะไรจะจับ สัญชาตญาณอะไรของคุณจะจับบางสิ่งบางอย่างได้ จะรู้สึกยังไง อาจจะได้ออกไปเพื่อที่จะได้เห็น ได้ไอเดีย ได้มุมมองใหม่ๆ ได้พลัง ได้ passion ได้ไปกอบโกย พลังงานบวกๆ เข้ามาในความรู้สึกในจิตใจของเราก็ได้เช่นกัน และก็ระวังเรื่องอุปสรรคเช่นกันที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรที่รู้สึกคิดเยอะเกินไป คิดมากเกินไป อุปสรรคอะไรที่มันเดิมๆ อยู่ที่เดิมมากเกินไป ไม่เคลื่อนไหวตัวเองก็จะเกิดเรื่องของการเจ็บป่วย การอักเสบกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุกขึ้นมาที่จะออกกำลังกายแล้ว ความกังวล ความคิดมาก ความเครียด ทุกอะไรต่างๆนานามากมาย เอามันไปใส่ในการออกกำลังกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cardio โยคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราถูกจริตในการออกกำลังกาย มันจะทำให้คุณลืมหรือสลัดสิ่งลบๆมันออกไป แล้วก็หลั่งสารความสุขสร้างพลังงานความกระปรี้กระเปร่าให้ร่างกาย แล้วก็ร่างกายเราแข็งแรงด้วย ดีไม่ดีได้ inspiration ได้พลังใจอะไรใหม่ๆเข้ามา มันมีความสุขเหลือเกิน แล้วเราจะได้ไอเดียที่คุณอาจจะได้เห็นช่องทางทางออกบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย อาจจะต้องมีแรงบันดาลใจอย่างที่พูดไปว่าสี่ไม้เท้า The Magician มีแรงบันดาลใจในเรื่องของการขยับขยายเรื่องของการทำงาน มีแรงบันดาลใจพลังใจเรื่องของการทำงาน เช่น อาจจะทำอะไรใหม่ๆ ขวนขวายค้นหาค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ ที่ตัวเองต้องการแล้วก็รอคอย เช่นความ พรสวรรค์พรแสวงที่มีคืออะไรนะ เราสนใจที่จะทำอะไร เราจะขยับขยายเติบโตเรื่องของการงานเราได้อย่างไร เราจะทำอย่างไรดี และก็ระวังบางอย่างด้วยที่เข้ามานั่นกันเข้ามาเช่นกัน เช่น ไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะมาชักชวนไปทำอะไร หรือชักชวนไปในทิศทางที่คุณรู้สึกแล้วมันรู้สึกตังหงิดตังหงิดนะ มันรู้สึกว่า ไม่ค่อยไว้ใจหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้คือสัญญาณที่ ต้องระวัง เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณความรู้สึกของเรา สิ่งที่ดีงาม สามไม้เท้า สิ่งที่ดีงาม สิ่งที่ ถูกต้องจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน แล้วก็ธุรกิจเติบโตและไปได้ไกลมากๆ บางท่านมีเกณฑ์ได้ เขาเรียกว่าเกิดเติบโตเรื่องของการได้รับเงินเงินก้อนเข้ามานะคะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ตอนนี้กำลังลุย เขาเรียกว่าเรื่องของอสังหา ลุยเรื่องของการค้าขายหรือว่าธุรกิจช่วงนี้ จัดการมีพลังมี passion ได้เลย เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้รับสิ่งนั้น ผลกำไรที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดี ถ้าจะทำอะไรนะคะ บางท่านก็รู้สึกลังเลกับอะไรบางอย่างอยู่นะ จะตัดสินใจยังไงดี จะเดินทางไปตรงนี้ดีไหม จะทำอะไรดีในชีวิต หรือว่าขาดพลังใจ burnout กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องสร้างพลังใจแล้วก็กำลังใจของตัวเองในทุกๆวันนะคะ บางทีรู้สึกว่า เอ๊ะ วันนี้ วันหยุดหรืออะไรก็ตาม ก็ ถ้าอยู่เดิมๆมันก็เบื่อ อะ ลองลุกขึ้นมาแต่งตัวและแต่งหน้าโทนสีใหม่ๆสิ แต่งหน้าเสร็จอยู่บ้าน อยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน มันก็สร้างแรงบันดาลใจ energy ได้ และมีข่าวดีเช่นกัน เพราะคุณอาจจะมีใครที่เดินทางมาหาคุณ รอคอยการเดินทางมาหา รอคอยการพบเจอกันกับคนแดนไกลทางไกล บางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า แฮปปี้ แล้วก็ดีใจสุดๆกับใครที่รอคอยที่จะเดินทางมาพบเจอซึ่งกันและกัน 10 ดาบระวังเรื่องของการสะดุดด้วยเช่นกันนะคะ ปัญหาการสะดุดต่างๆที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสะดุดเรื่องของสุขภาพร่างกาย ด้านหลังนะคะ นั่งนานไป หรือว่านอนนานมากเกินไป ตื่นเช้ามาอายุมากขึ้นก็รู้สึกปวดเมื่อยเต็งกึงไปหมด ตึงไปหมดเลยนะคะ กับเส้น เพราะฉะนั้นก็ต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ยืดเส้นยืดสาย ให้จิตใจเรารู้สึกว่ามีสมาธิอยู่กับร่างกายของตัวเองมากขึ้น แล้วก็การสะดุดอะไรก็แล้วแต่นี่คือ7ไม้เท้าของการที่จะเติบโต และก็การที่จะได้ ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าการได้รับชัยชนะที่ดีกว่า สะดุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า เพราะว่า7ไม้เท้ากว่าที่จะได้ประสบความสำเร็จ กว่าที่จะได้สิ่งนั้นมา โอ้โห มัน มันต้องได้มาจากการภาคเพียรนะคะ8เหรียญภาคเพียรโฟกัสการขยัน โฟกัสในปัจจุบันลุยกับปัจจุบันเมื่อช่วงนี้เป็นช่วงเกณฑ์ที่ดีที่จะได้จับอันนู้นมาไขว่คว้าอันนี้มาเพื่อลงทุนเรียนรู้กับตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเติบโตและไปได้ไกลชัยชนะจะไปไหนเสียนี่คือ Six of Wands การฟื้นกลับมาอีกครั้งกับชัยชนะที่คุณจะได้รอบางท่านก็รอคอยจังหวะที่จะได้งานใหม่นะคะ งานใหม่องค์กรใหม่ๆมีเกณฑ์ที่ได้ขยับขยายการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ว่าคุณจะกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงไหมกล้าที่จะเริ่มต้นหรือเปล่ากล้าที่จะก้าวเข้าไปสู่งานใหม่ๆไอเดียใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากจะทำไหมแต่บางทีบางครั้งมันคิดมากเกินไปมันก็รู้สึกว่าหยุดนิ่งไม่เอาดีกว่าไม่เอาแล้วอะไรแบบนี้แต่ถ้ารู้สึกว่ากำลังหมดกำลังใจพลังใจแล้วก็อาจจะหยุดความคิดไอเดียนั้นไว้ก่อนก็ได้แล้วหากำลังใจอะไรใหม่ๆแล้วก็ค่อย คิดดีไซน์ไอเดียออกมาเพราะว่านี่7ไม้เท้ากับ6ไม้เท้ามันเป็นพลังของไฟในการทำงานกับการสร้างการลุยการที่ได้ชัยชนะมาการแข่งขันที่แข่งขันกับตัวเองการจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ต้องแข่งขันได้แข่งขัน performance หรือว่าได้สอบนู่นนี่นั่นกว่าที่จะได้มาก็ต้องผ่านขั้นตอนอะไรหลายขั้นตอนเหมือนกันหรืออาจจะได้สอบหลายครั้งก็ได้กว่าที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นมาหรืออาจจะรู้สึกว่าธุรกิจหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันฝืดมากๆในช่วงนี้มันก็อาจจะต้องมีอะไรกระตุ้นหน่อยนะคะมีโปรโมชั่นมีอะไรกระตุ้นหน่อยบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ให้ บางสิ่งบางอย่างมันทำงานไปบางอย่างมันอาจจะฟื้นขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกว่าโหมีพลังมากขึ้นรายได้เริ่มเข้ามายอดเริ่มเข้ามาแล้วในช่วงนี้เพราะฉะนั้นชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนด้วยนะคะอย่าลืมที่จะหาพลังกำลังใจให้กับตัวเราเองเมื่อเราทำงานเราต้องมีพลังมีกำลังใจถ้าเราไม่มีกำลังพลังใจบางทีมันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างมันไม่ดีมันออกมาไม่ work นะคะมันออกมาแล้วรู้สึกว่า มันทำไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นจงมีพลังกับตัวเองและทำอย่างเต็มที่แล้วคุณจะเห็นหนทางเห็นการต่อยอดบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะบางท่านมีเกณฑ์ได้เติบโตมากๆเลยในเรื่องของการงานแล้วก็การเดินทางการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะสวยงามมากๆจริงๆค่ะ กับสิ่งที่รอคอยที่ไม่น่าเชื่อ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะทีนี้อยากจะเห็นเหลือเกินค่ะว่าไพ่สำรับนี้นะคะจะออกมาซ้ำเพื่อตอกย้ำพลังงานของทุกๆคนไหมนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่สำรับนี้อยากจะบอกอะไร กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตของคุณอันใกล้นี้ อีกไม่กี่วันนี้จะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับทุกๆคนคะ ขอพลังงาน ที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ Judgment The Hangman ค่ะ ขออภัย แล้วก็ The Lovers 2-3 วันนี้ The Lovers สำหรับนี้ออกมาเป็นการยืนยันการันตีกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังรอคอยในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนรอคอยเข้ามาในชีวิตของคุณ ใครบางคนเข้ามาที่จะผูกพันกับคุณทั้งตัวและหัวใจ บางสิ่งบางอย่างรอจังหวะรอเวลาหน่อยนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกว่ามันทำให้เราได้ทบทวน ได้มีระยะห่าง ได้เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง ได้ชัดเจนกับบางสิ่งบางอย่างแล้วว่าฉันจะทำ ฉันจะลงมือ ฉันจะไปต่อ มันรู้สึกว่าใช่ อันนี้คือสัญญาณที่ดีแล้วมีความสุข แต่ถ้ามีสัญญาณที่ทุกข์ มีปัญหา มีประเด็นเข้ามาแทรก คุณจะต้องใช้ในการตัดสินใจระยะเวลา ในการตัดสินใจในเรื่องนั้น ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ความรักก็กำลังปะทะเข้ามาเช่นกันกับความรักความผูกพัน แต่คุณอาจจะตกหลุมรักใครอยู่ตอนนี้หรือเปล่า หรือมีใครตกหลุมรักคุณอยู่นั่นเอง ความเสน่หาความผูกพันของใครบางคนกำลังจะกลับเข้ามาหาคุณ หรือความเสน่หาของใครบางคน ความรักความผูกพันของใครกำลังอบอวลส่งสัญญาณสื่อสารมาให้คุณได้รู้ว่าเขาคิดถึงและผูกพันรักคุณมากเหลือเกิน อยากที่จะได้ออกเดทได้พูดจาได้พูดคุยได้เปิดใจกันอีกครั้ง แต่ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจ เพราะคุณเป็นคนที่เลอค่างดงามมากๆคุณกำลังที่จะได้มีคู่ชีวิตคู่แท้คู่ชีวิตที่เข้ามา ใครก็ตามที่ไม่ใช่คู่แท้แล้วทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ทำให้คุณรู้สึกแย่ตกต่ำ ไม่ได้ยกย่อง ไม่ได้เชิดชูคุณ ไม่ได้ต่างเชิดชูซึ่งกันและกัน นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดี แต่คนที่เป็นรักแท้เข้ามาแต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกมีบุตรด้วยกัน จะต้องมีเคมีที่เข้ากันและก็ศีลเสมอกัน และทำให้คุณได้ยกย่องเลอค่าคุณเป็น The Empress คนที่มีพร้อมทุกอย่าง คนที่เลอค่างดงามมากๆ ให้เกียรติเคารพรัก ดูแลดุจดั่งหัวใจทีเดียวนะคะ นี่คือสิ่งที่รอคอยและต้องการ คุณพร้อมที่จะเจอความรักและเป็นรักแท้ที่ดีด้วย อะไรที่ไม่ดีตัดจบทิ้งไปเลย เพราะว่าคุณจะได้ตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่มันสะดุดและทำให้คุณต้องทบทวน นี่คือสัญญาณของการสะดุดหยุดนิ่งเพื่อคิดเพื่อตรึกตรองเพื่อตกผลึกกับบางสิ่งบางอย่าง เพื่อหาสาเหตุต้นตอกับสิ่งนั้นๆ เช่นสะดุดเรื่องของสุขภาพ เราก็จะต้องมาดูซิว่า เอ๊ะ ฉันทานอะไรไม่ดีไป วันนี้รู้สึกว่าท้องไส้ไม่ดีเลย ฉันทานอะไร ก็จะต้องปรับปรุงเรื่องของการทานอาหารใหม่ ต้องดูแลตัวเองใหม่ รู้สึกว่าปวดเมื่อยตรงนี้เหลือเกิน แสดงว่าฉันนั่งนานมากเกินไป เราก็จะรู้ต้นสายปลายเหตุ สะดุดอะไรก็ตาม ขอให้ตระหนักถึงต้นสายปลายเหตุ แล้วก็ปรับปรุงใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ แล้วคุณจะฟื้นกลับมาสู่ร่างกายพลังใจ แล้วก็พลังงานในสิ่งนั้นๆนะคะ เรามาดูอีกค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน 6 เหรียญ เขาเรียกว่าบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้มีการวางแผนนะคะ เดินทางไปทำบุญทำทานนะคะ หรือว่าช่วงนี้ไพ่กำลังสื่อสารให้คุณได้ ดูว่าถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือหยิบยืมเงิน คุณก็จะต้องเข้มแข็งและตัดสินใจให้ดีนะคะ ระวังมิจฉาชีพด้วยมีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ บางท่านมีเกณฑ์ได้ เดินทางทำบุญไปต่างประเทศ เดินทางทำบุญนะคะ หรือว่ามี plan เดินทางไกลบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น The Fool นะคะ The Fool ยังคงอยู่ค่ะ ก็ระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะ ระวังเรื่องของการเดินทาง การได้เปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล เดินทางไปทำบุญ หรือว่าเดินทางไปสถานที่ใหม่ๆที่คุณชอบ มีความสุข มีพลังงานที่ดี บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ ปลดปล่อยพลังงานของตัวเอง ได้พบเจอพบรักกับคนใหม่คนที่ใช่ หรือว่ามีใครเข้ามา offer อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ เช่นคนรักอาจจะมา offer เซอร์ไพรส์อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support คอยดูแลนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือว่า support เรื่องของกำลังใจอะไรแบบนี้ หรือบางท่านมีคู่รักที่เป็นคู่รักที่รักเดียวใจเดียว มั่นคง เข้ามาเปย์เข้ามา support คุณในช่วงนี้นั่นเองนะคะ ยังคงอยู่ค่ะกับ 6 ดาบนะคะ ออกมา 2 ใบการันตีว่าอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกันแต่ The World แล้วก็ Six of Wands เป็นไพ่ที่หงายขึ้นมานั่นหมายถึงว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันสะดุดหรือทำให้เราคิดบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเป็นอุปสรรค เพราะมันจะทำให้คุณได้เติบโตไปได้ไกล เพราะว่าสิ่งนั้นมันทำให้เรารู้สึกว่าฮึดกำลังใจขึ้นมา มีพลังใจขึ้นมา นี่คือ The World แล้วก็ Six of Wands การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกำลังจะมาถึงคุณ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมันมีตลอดเวลา เมื่อเราอยู่เดิมๆซ้ำๆเดิมๆมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อเราลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้านเดินออกไป วันนี้ออกไปนั่งร้านกาแฟซิหรือว่าทำงานที่ร้านกาแฟหรืออะไรยังไง คือถ้าเราเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสิ่งพลังงานดีๆ energy ดีๆ พลังงานดีๆ จะเกิดขึ้นกับคุณ และสิ่งนั้นมันทำให้คุณรู้สึกว่ามีพลังได้ไอเดียในเรื่องของการทำงาน ได้ไอเดียเรื่องของการตลาด ได้ไอเดียเรื่องของการลงทุน มีความคิด มีความสุข มีความคิดต่างๆ กระจัดกระจายมากมาย แล้วก็สงบสุขกับตัวเองด้วยเช่นกัน เพราะคุณสามารถที่จะเป็นโลกแห่งตัวเอง โลกแห่งอิสระ โลกแห่งเสรีที่คุณต้องการ ความฝันคุณคืออะไร หน้าที่การงานคุณจะเติบโตไปแบบไหน คุณอยากได้อะไร คุณสามารถเลือก ลงมือทำแล้วก็ลุยได้ อย่ายอมแพ้เดินหน้าสู้ต่อไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางต่างประเทศ บางท่านมีเกณฑ์ได้ลงทุนเรื่องของภาษา ลงทุนในเรื่องของการเรียนต่อ หรือว่าลงทุนเรื่องของคอร์ส บางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านมีเกณฑ์ขยับขยายเรื่องของการงานใหม่ ธุรกิจใหม่ สิ่งใหม่ๆที่ต้องการแล้วก็รอคอย มีอะไรใหม่ให้คุณท้าทายเสมอ ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเริ่มต้น กล้าที่จะท้าทาย และผลลัพธ์ที่เข้ามาหาคุณ ก็เป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ท้าทายและทำให้คุณประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองด้วยเช่นกัน มีงานหลักก็ต้องมีงานเสริมขึ้นมา อยากมีรายได้ อยากมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ ทุกอย่างจะไปไหนเสีย อยู่ที่คุณตัดสินใจและอยู่ที่คุณเดินทาง นี่คือ The World โลกแห่งอิสระเสรีของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะทำงานอิสระของฉันสักที ทำงานที่ฉันรัก ทำงานที่ฉันชอบ ทำงานที่ฉันสนใจ ฉันไม่อยากทำงานตรงนี้เหลือเกิน รู้สึกว่ามันอึดอัด รู้สึกว่ามันเครียด มันกดอะไรก็ตาม อยู่ที่คุณกล้าที่จะก้าวเดินหรือเปล่า เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แล้วก็มีตลอดเวลาด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคน บางท่านนะคะ ได้แต่งงานสร้างครอบครัว มีเกณฑ์มีบุตรมีลูกนะคะ อย่างที่ตัวเองต้องการ มีเกณฑ์ได้โยกย้าย บางท่านมีเกณฑ์ได้พบเจอพบรักกับคนแดนไกลทางไกล หรือว่าคนต่างชาติ บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลอยู่ต่างประเทศแล้วได้พบเจอกับเขาคนนั้น บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานสร้างครอบครัว มีลูกมีบุตรนะคะ 1 คนหรือว่า2 คน แล้วมีเกณฑ์โยกย้ายไปโยกย้ายถิ่นฐานไปกับสามีด้วยเช่นกัน หรือว่าสามีจะต้องย้ายถิ่นฐานมาอยู่กับคุณ นั่นก็คือ Six of Wands แล้วก็ To the World มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในการระดับในเรื่องของการงานการเติบโตชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ และเป็นการเติบโตที่ไม่คาดคิดด้วย และมันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่า plan ไว้นะ แต่มันยิ่งใหญ่กว่าการที่ plan ไว้ มันได้สิ่งตอบแทน มันได้สิ่งนั้นมา มันเกินความคาดหมาย เมื่อคุณรู้สึกว่าสู้ เพราะฉะนั้น Page of Wands นะคะ จงมีแรงกระตุ้นมีพลังให้กับตัวเราเอง เพราะว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่การ แข่งขันกับตัวเอง แข่งขันทางความคิด แข่งขันทางความรู้สึก บางทีเราก็รู้สึกนอยไปเอง รู้สึกลบไปเอง อากาศวันนี้ไม่ดีเหลือเกิน ก็รู้สึกว่าหม่นหมองไม่อยากออกไปไหนเลย เบื่อจังเลยกับอากาศแบบนู้นแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อเราอายุมากขึ้นด้วย และอากาศไม่ว่าสิ่งแวดล้อมด้วย จงให้หัวใจความรู้สึกของเรายังคงเป็นเด็กสดใสกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ ยังคงตื่นมาแล้วมีพลังใจ ตื่นมาแล้วมีความ ตื่นมาแล้วบิดขี้เกียจ ตื่นมาแล้ว มีเขาเรียกว่าร่าเริงเหมือนเด็กน้อยที่ตื่นมาแล้วต้องบิดขี้เกียจ ตื่นมาแล้วก็ต้องแบบพลิกตัวอ้อแออะไรแบบนี้ค่ะ คือพอเราอายุมากขึ้นบางที ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์นั้นมันจะหายไป แต่ถ้าเราตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเรากระชุ่มกระชวย สร้างตัวเองให้กระชุ่มกระชวย วันนั้นคุณก็จะมีพลังงานที่ดี ตื่นขึ้นมาอาบน้ำ ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย แต่งหน้าแต่งตา นี่คือ Page of Wands Adventure ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณได้ท้าทาย แต่ถ้า6ดาบเกิดขึ้น มันไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรเลย มันก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกท้อ จงกระตุ้นของตัวเองขึ้นมาให้เป็น The World เป็นโลกใบใหม่ของคุณ โลกที่จะทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละคือชีวิตของฉันที่ฉันต้องการ อยากจะออกไป อยากจะทำอะไร อยากที่จะทำงานออนไลน์ อยากทำ YouTube อยากทำอะไร คุณทำเลย คุณลงมือทำเลย ถ้าคุณไม่ลงมือทำ คุณก็จะไม่รู้ว่ามันจะใช่หนทางของคุณไหม แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องทำด้วยใจรัก แล้วก็มีความสุข แล้วก็มี passion และคุณจะต้องทำด้วยสิ่งที่ถูกต้อง เดินทางในสิ่งที่ถูกต้อง ทั้งศีลบุญบารมี จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรือง โชติช่วงในชีวิตมากๆ กับผลลัพธ์ที่คุณกำลังที่จะได้ กับผลลัพธ์ที่คุณกำลังที่จะก้าวเดินไปนะคะ สวยงามมากๆ พลังมาเต็มมากๆเลยนะคะ มาดูไพ่สำรับนี้กันว่าอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนนะคะ สีเขียวแล้วกันนะ เห็นแบบๆละรำไรรำไร Love ความรักที่จะเข้ามา ใครก็ตามที่เป็นความรักที่ไม่เห็นคุณค่าเรา ใครก็ตามที่ไม่ได้ใช้เวลาแสดงความรักพิสูจน์ให้เราได้เห็น คุณสามารถเลือกและตัดจบได้เลย Happiness ความสุขค่ะ Well เงินก้อนกำลังจะเข้ามา Career การเงินการงานความรักที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณกำลังดึงดูดเงินความมั่งคั่งร่ำรวย เงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังดึงดูดความรักที่เป็นความรักที่มีคุณค่า แต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกัน เคมีที่เข้ากันบุญบารมีที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน Happiness คุณกำลังเป็น the world เป็น happiness เป็นโลกใบใหม่ เป็นความสุขที่คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ career การงานที่คุณสร้าง คุณเลือก คุณตัดสินใจได้ด้วยตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณเท่านั้น เพราะเราเป็นผู้เลือกผู้เดินทางในชีวิตของเรา เราเป็นตัวตนของเรา เรามีชีวิต เรามีพลังงาน เรามีจิตใจของเรา เราอยากที่จะเป็นอะไร อยากที่จะเดินหน้าไปอย่างไร อยู่ที่คุณเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีกำลังใจพลังใจที่ดีในทุกๆวัน มีสุขภาพร่างกาย จิตใจที่แข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพออกกำลังกายสำคัญมาก นอนหลับพักผ่อนจิบน้ำบ่อยๆ 2 ลิตรขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า แล้วก็ ส่งอะไรให้กับทุกคนอีก เรามาดูกันอีกนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ